สวัสดีค่ะ พวกเราจะมานำเสนอการทดสอบโดยใช้สถิติไม่อิงพารามิเตอร์ ในหัวข้อ Wald-Wolfowitz Run Test ค่ะ Wald-Wolfowitz Run Test เป็นการทดสอบว่ากลุ่มตัวอย่างสองกลุ่มมาจากประชากรเดียวกันหรือไม่ เปรียบเทียบแย้งกับสมมติฐานที่ว่าทั้งสองกลุ่มแตกต่างกัน ซึ่งอาจเปรียบเทียบอะไรก็ได้ทั้งความแตกต่างจากการวัดแนวโน้มเข้าสู่ส่วนกลาง หรือความแตกต่างจากความเบ้ ดังนั้นการทดสอบนี้สามารถใช้ได้กว้างขวางกว่าการทดสอบอย่างอื่น ที่มักจะใช้ในการทดสอบเฉพาะกรณี และการทดสอบนี้มักใช้เป็นการทดสอบขั้นต้น เมื่อยังไม่ทราบข้อมูลเกี่ยวกับประชากรทั้งสองกลุ่มว่าแตกต่างกันอย่างไร ต่างกันที่ค่าใด ซึ่งสามารถใช้การทดสอบนี้ทดสอบในลำดับแรกก่อน เมื่อได้ผลการทดสอบคือ ปฏิเสธสมมติฐาน เอช ศูนย์ นั่นหมายความว่ากลุ่มตัวอย่างสองกลุ่มมาจากประชากรที่มีลักษณะแตกต่างกัน จากนั้นจึงใช้การทดสอบอื่น ที่เป็นการทดสอบเฉพาะค่าที่สนใจต่อไป การทดสอบ Wald-Wolfowitz Run Test เป็นการทดสอบความสุ่มของตัวอย่าง เช่นเดียวกับ Run Test ซึ่งทดสอบกับกลุ่มตัวอย่างกลุ่มเดียว แต่ Wald-Wolfowitz Run Test ใช้ทดสอบกับตัวอย่างสองกลุ่ม โดยนำข้อมูลทั้งสองกลุ่มมารวมกันเป็นชุดเดียวกัน แล้วเรียงจากน้อยไปมาก แล้วนับจำนวนรันเช่นเดียวกับการวิเคราะห์ Run Test ข้อตกลงเบื้องต้น หนึ่ง ข้อมูลตัวอย่างที่นำมาทดสอบทั้งสองกลุ่มจะต้องเป็นอิสระกัน สอง ข้อมูลตัวอย่างจะต้องเป็นตัวแปรสุ่มแบบต่อเนื่อง สาม ข้อมูลที่นำมาทดสอบต้องเป็นมาตราเรียงอันดับ หรือ ordinal scale ซึ่งมาตราเรียงอันดับเป็นมาตราที่มีลักษณะข้อมูลที่สามารถบอกอันดับของข้อมูล และความแตกต่างของข้อมูลได้ ข้อมูล ข้อมูลตัวอย่างที่นำมาทดสอบเป็นข้อมูลที่เป็นอิสระกัน โดยเราจะกำหนดขนาดของตัวอย่างชุดแรก คือ เอ็น หนึ่ง และขนาดของตัวอย่างชุดที่สอง คือ เอ็น สอง จากนั้นเราจะทำการรวบรวมข้อมูลทั้งหมดจากทั้ง เอ็น หนึ่ง และ เอ็น สอง เข้าเป็นข้อมูลชุดเดียวกัน ซึ่งจะได้ขนาดตัวอย่างทั้งหมดคือ n เท่ากับ เอ็น หนึ่ง บวก เอ็น สอง และข้อมูลทั้งหมดจะต้องถูกเรียงลำดับจากน้อยไปมาก โดยจะต้องกำกับไว้ในข้อมูลแต่ละตัวว่ามาจากข้อมูลชุดที่หนึ่งหรือชุดที่สอง เพื่อใช้ในการหาจำนวนรัน สมมติฐานทางสถิติ สมมติฐาน เอช ศูนย์ คือ กลุ่มตัวอย่างสองกลุ่มถูกสุ่มมาจากประชากรที่มีลักษณะเหมือนกัน นำมาแย้งกับสมมติฐาน เอช หนึ่ง คือ กลุ่มตัวอย่างสองกลุ่มถูกสุ่มมาจากประชากรที่มีลักษณะต่างกัน สถิติทดสอบแบ่งออกเป็นสองกรณี กรณีที่หนึ่ง ข้อมูลที่มีขนาดเล็ก โดย เอ็น หนึ่ง น้อยกว่า ยี่สิบ และ เอ็น สอง น้อยกว่า ยี่สิบ สถิติที่ใช้ทดสอบคือ อาร์ ซึ่งนับจากจำนวนทั้งหมดของรันที่ได้จากการรวบรวมข้อมูลตัวอย่างสองกลุ่มเข้าด้วยกัน กรณีที่ สอง ข้อมูลมีขนาดใหญ่ โดย เอ็น หนึ่ง มากกว่า ยี่สิบ และ เอ็น สอง มากกว่า ยี่สิบ เมื่อข้อมูลมีขนาดใหญ่ขึ้น จะทำให้การแจกแจงของ R ภายใต้ เอช ศูนย์ จะเข้าใกล้การแจกแจงแบบปกติ ดังนั้นจะใช้การแจกแจงแบบปกติเข้ามาช่วยประมาณการแจกแจง R ซึ่งมีค่าเฉลี่ยหรือ มิว R เท่ากับ สอง เอ็น หนึ่ง เอ็น สอง ส่วนด้วย n บวก หนึ่ง และมีส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน หรือ มิว R เท่ากับ square root สอง เอ็น หนึ่ง เอ็น สอง วงเล็บ สอง เอ็น หนึ่ง เอ็น สอง ลบ เอ็น หนึ่ง ลบ เอ็น สอง ทั้งหมดส่วนด้วยวงเล็บ เอ็น หนึ่ง บวก เอ็น สอง ทั้งหมดกำลังสอง วงเล็บ เอ็น หนึ่ง บวก เอ็น สอง ลบ หนึ่ง จะได้ z เท่ากับ r ลบ มิว r ส่วนด้วย ซิกมา r ที่มีการแจกแจงปกติมาตรฐาน ดังนั้นการหาบริเวณวิกฤตจะหาจากค่า z และเนื่องจากค่า r เป็นค่าแบบไม่ต่อเนื่อง แต่ค่า z เป็นตัวแปรต่อเนื่อง ดังนั้นการใช้ z ประมาณการแจกแจงของ r จะต้องปรับค่าต่อเนื่องก่อน เพื่อให้เป็นตัวแปรสุ่มชนิดเดียวกัน จะได้สถิติทดสอบคือ z เท่ากับ absolute ของ r ลบ มิว r ลบด้วย ศูนย์จุดห้า ทั้งหมดส่วน ซิกมา r การตัดสินใจ กรณีที่ เอ็น หนึ่ง น้อยกว่า ยี่สิบ และ เอ็น สอง น้อยกว่า ยี่สิบ สามารถดูได้จากตาราง Critical Value for Number of Run G ถ้าหากค่า r มีค่าอยู่นอกช่วงที่ได้จากตาราง จะปฏิเสธสมมติฐาน เอช ศูนย์ กรณีที่ สอง เอ็น หนึ่ง มากกว่า ยี่สิบ และ เอ็น สอง มากกว่า ยี่สิบ สามารถดูค่าวิกฤตได้จากตาราง z ถ้าหากค่า z ที่คำนวณได้ตกอยู่ในบริเวณวิกฤต จะทำการปฏิเสธสมมติฐาน เอช ศูนย์ ตัวอย่างการคำนวณ ในการทดสอบความสามารถในการเรียนรู้ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม ผู้วิจัยได้แบ่งนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม ออกเป็น สอง กลุ่ม คือ กลุ่มที่ หนึ่ง เป็นนักเรียนที่เคยเรียนชั้นอนุบาล กลุ่มที่ สอง เป็นนักเรียนที่ไม่เคยเรียนชั้นอนุบาลมาก่อน ผู้วิจัยสุ่มตัวอย่างนักเรียนปรากฏว่าได้ผลการสอบดังนี้ กลุ่มที่ หนึ่ง สิบสี่ สิบเอ็ด สิบแปด สิบสาม สิบเจ็ด สิบหก กลุ่มที่ สอง สิบ สี่ สิบสอง เก้า จงทดสอบว่านักเรียนทั้งสองกลุ่มมีความสามารถในการเรียนรู้ต่างกันหรือไม่ ที่ระดับนัยสำคัญ ศูนย์จุดศูนย์ห้า วิธีทำ ขั้นแรกเราจะทำการตั้งสมมติฐานทางสถิติก่อน โดย เอช ศูนย์ คือ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม ที่เคยเรียนชั้นอนุบาลและไม่เคยเรียนชั้นอนุบาลมาก่อน มีความสามารถในการเรียนรู้ไม่แตกต่างกัน และ เอช หนึ่ง คือ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม ที่เคยเรียนชั้นอนุบาลและไม่เคยเรียนชั้นอนุบาลมาก่อน มีความสามารถในการเรียนรู้แตกต่างกัน จากนั้นกำหนดระดับนัยสำคัญที่ ศูนย์จุดศูนย์ห้า และทำการคำนวณสถิติทดสอบ โดยนำข้อมูลทั้งสองกลุ่มมารวมกัน จากนั้นทำการเรียงลำดับข้อมูลจากน้อยไปมาก จะได้ดังนี้ สี่ แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบหก สิบเจ็ด ซึ่งมีลำดับกลุ่มคือ สอง หนึ่ง สอง สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง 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 และทำการนับจำนวนรันจากลำดับกลุ่มที่เปลี่ยนไป ในที่นี้เราได้ทำการขีดเส้นใต้เพื่อให้เห็นได้ชัดเจนยิ่งขึ้น จะได้ค่าสถิติทดสอบ R เท่ากับ หก และจากโจทย์เราทราบว่า เอ็น หนึ่ง เท่ากับ หก เอ็น สอง เท่ากับ สี่ ดังนั้นเราจะเปิดตารางที่ค่า เอ็น หนึ่ง เท่ากับ หก และ เอ็น สอง เท่ากับ สี่ จากตาราง Critical Value for Number of Run G ที่ เอ็น หนึ่ง เท่ากับ หก เอ็น สอง เท่ากับ สี่ จะเห็นได้ว่าคือค่า สอง และ เก้า จากตาราง Critical Value for Number of Run G จะได้ค่าวิกฤตคือ สอง และ เก้า ซึ่งสถิติทดสอบ R เท่ากับ หก นั้นมีค่าอยู่ระหว่าง สอง และ เก้า ดังนั้นจึงไม่ปฏิเสธ เอช ศูนย์ สรุปได้ว่า ความสามารถของนักเรียนชั้นประถมศึกษาทั้งสองกลุ่มไม่แตกต่างกัน ที่ระดับนัยสำคัญ ศูนย์จุดศูนย์ห้า
ต่อไปเป็นตัวอย่างการคำนวณโดยใช้โปรแกรม เอส พี เอส เอส ค่ะ ตัวอย่างคือ ในการทดสอบวิชาภาษาไทยของนักเรียนสองกลุ่ม ปรากฏคะแนนสอบดังนี้ กลุ่มที่หนึ่งมีคะแนนสอบคือ ยี่สิบ ยี่สิบห้า ยี่สิบสี่ ยี่สิบสอง สี่สิบสี่ สิบแปด สี่สิบเอ็ด สามสิบ สามสิบหก ยี่สิบแปด สิบห้า ยี่สิบสี่ สามสิบสอง หกสิบเอ็ด เจ็ดสิบสี่ และ สามสิบเอ็ด ค่ะ ในกลุ่มที่สองมีคะแนนสอบคือ หกสิบเก้า ห้าสิบเอ็ด หกสิบหก ห้าสิบสอง หกสิบเก้า แปดสิบ หกสิบเอ็ด หกสิบหก ห้าสิบ ห้าสิบสาม ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบแปด หกสิบสอง เจ็ดสิบห้า แปดสิบเก้า เจ็ดสิบหก ห้าสิบสี่ เจ็ดสิบสอง สี่สิบแปด ยี่สิบสาม สี่สิบเก้า เจ็ดสิบห้า ห้าสิบเจ็ด ห้าสิบแปด และ เจ็ดสิบสี่ ค่ะ จงทดสอบว่านักเรียนทั้งสองกลุ่มนี้ มาจากกลุ่มนักเรียนที่มีความสามารถพอๆกันหรือไม่ ที่ระดับนัยสำคัญ ศูนย์จุดศูนย์ห้า วิธีทำเราจะเริ่มจากขั้นตอนที่หนึ่งค่ะ โดยการรวมข้อมูลทั้งสองกลุ่มให้เป็นตัวแปรเดียว แล้วนำค่าของข้อมูลทั้งหมดใส่ในตัวแปร ซึ่งในที่นี้เรากำหนดให้ชื่อของตัวแปรคือ score ค่ะ จากนั้นเราจะต้องกำกับกลุ่มของข้อมูลไว้ในอีกตัวแปรหนึ่ง ซึ่งในที่นี้เรากำหนดให้ชื่อตัวแปรคือ group ค่ะ ในขั้นตอนที่สองค่ะ เราจะเลือกดูที่เมนู Analyze จากนั้นคลิกที่ Non-Parametric Test เลือกที่ Legacy Dialog และไปที่ Two Independent Sample ค่ะ เนื่องจากเราจะทำการทดสอบตัวแปรสองตัวที่เป็นอิสระต่อกัน จากขั้นตอนที่ สอง เราจะได้หน้าต่างทางด้านขวามือ ต่อไปในขั้นตอนที่ สาม เราจะนำตัวแปร score ใส่ในช่อง Test Variable List และนำตัวแปร Group ใส่ในช่อง Grouping Variable และกำหนดการแบ่งกลุ่มคือ หนึ่ง และ สอง ซึ่งเป็นค่าที่เราแบ่งกลุ่มไว้ในตัวแปร Group ค่ะ และเลือก Wald-Wolfowitz Run เป็นสถิติที่ใช้ในการทดสอบ โดยจะอยู่ในช่อง Test Type หลังจากนั้นสามารถกดโอเคได้เลยค่ะ จะได้ผลลัพธ์แสดงดังภาพนะคะ โดยจากผลลัพธ์ในตาราง Frequency เราสามารถบอกได้ว่า ในตัวแปร score แบ่งออกเป็นกลุ่มที่ หนึ่ง ทั้งหมด สิบหก ค่า กลุ่มที่ สอง ยี่สิบห้า ค่า รวมทั้งสิ้นมีทั้งหมด สี่สิบเอ็ด ค่า ซึ่งสถิติทดสอบที่เราสนใจจะอยู่ในตารางด้านล่าง คือตาราง Test Statistics ค่ะ โดยจากตารางเราจะอ่านค่าจากค่าที่น้อยที่สุดที่เป็นไปได้ หรือว่า minimum possible ซึ่งก็คือบรรทัดแรกของตาราง โดยสามารถอ่านค่าจากตารางได้ว่า ในตัวแปร score นั้นมี number of run ทั้งหมด แปด ค่า มีค่า z เท่ากับ ลบ สามจุดเก้าเก้าเจ็ด และมีค่า sig เท่ากับ ศูนย์ สมมุติฐานของตัวอย่างนี้คือ เอช ศูนย์ กลุ่มตัวอย่างทั้งสองกลุ่มมาจากประชากรที่มีความสามารถเท่ากัน นำมาแย้งกับ เอช หนึ่ง กลุ่มตัวอย่างทั้งสองกลุ่มมาจากประชากรที่มีความสามารถแตกต่างกัน และกำหนดระดับนัยสำคัญที่ ศูนย์จุดศูนย์ห้า และจากการใช้โปรแกรม เอส พี เอส เอส เราจะได้สถิติทดสอบ Z เท่ากับ ลบ สามจุดเก้าเก้าเจ็ด และมี p-value เท่ากับ ศูนย์ และเนื่องจาก p-value มีค่าน้อยกว่า ศูนย์จุดศูนย์ห้า หรือว่าน้อยกว่าระดับนัยสำคัญ เราจึงทำการปฏิเสธ เอช ศูนย์ และยอมรับ เอช หนึ่ง ซึ่งสามารถสรุปได้ว่า นักเรียนสองกลุ่มนี้มาจากนักเรียนที่มีความสามารถแตกต่างกันที่ระดับนัยสำคัญ ศูนย์จุดศูนย์ห้า ค่ะ กลุ่มของพวกเราขอจบการนำเสนอไว้แต่เพียงเท่านี้ หากมีข้อผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมา ณ ที่นี้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ